บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพาลานัง ปันทิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียนัง เอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวโสจะปุเพจะกตุปุญญตา อันตสัมมาปณิธิจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พาหุสัญญัญจะสิปปัญจะ วินโยจะสุสิกขิโต สุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปฐานัง อุปทารัสสะสังคโหอนากูลาจักกัมมันตา เอตัมมังคลมุตตมัง ทานันจะธัมมจริยาจะ ยาตะกัน กานันจะทังสักโหอนะวัชชานิกัมมานิ เอตัมมังคลมุตตมัง อารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญายโมอัปปมาโทจะธัมเมสุ เอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวโตจะ สันตุถีจักกตัญญุตากะเลนะธัมมัสสวนัง เอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวัจจสตา สมานานันจะทัสนัง กาเลนะธัมมัสสกัญชา เอตัมมังคลมุตตมัง ตโปจะพมจริยัน ยันจะอริยสัจจานะทัสนัง นิพพานะสัจฉิกิริยาจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสะจะ นะกัมปติอโศกังวิราชังเขมัง เอตัมมังคลมุตตมัง เอตะทิสานิกตวานะสัพพันธมะปาราชิตาสัมมัทธะโสถิงคัจฉันติ ตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทที่สิบสองบทสวดรัตนปริตยังกิจิวิตังอิทวาหุราวาสเกสุวายังรัตนปณิตาเอเตนะสัจเจนะสุ นะโมสมะอติตถาคตายนะอิทัมปิพุทเทรัตนาปณิตาเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยะคะคะชาสักยมุนีสมหิโตนะเตนะธัมเมนะสมติกิจิอิทัมปิ อิทัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสโตปรินิวยีสุจิงสมาธิมานันตาลิกันจะมหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตาเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปุคลาอัฏฐสตังปัสสถาจันตาลิเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาปรานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตาเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาธัมเหนะนิกามิโนโคตมัสสานะนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิคันหารัตถามุนานิพุติงพุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตาเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนางปุรณังนวังนัตถิสภวังวิรัตต จิตตายติเกภวิสมิงเตขีนาพีชาวิรุหิฉันทานิพพันติทีรายถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตาเอเตนะสัจเจนะ สุวัติโหตุบทที่สามบทสวดธรรมบทสหัสวะอัตตาหเวชิตังเสยโยวาจายังอิตลาปชาอัตตทันตัสสะโปสัสสานิจังสัญญาตจาริโน เนวะเทโวนะคันทโพนะมาโรสหพมุนาชิตังอัปปะชิตังกยิลาตถารูปัสสะขันตุโน บทที่สิบสี่ บทสวดเกปุตตรสูตร Bhāsitamidaṃ tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena etha tumhe ตุมเหมาอนุสเวนะมาปรัมปรายมาอิติกิริยมาปิตกะสัมปทานเนนะมาตกะเหตุมานยะคเหนะมาอากาปะ วิวิตเกนะมาทิฏฐินิชานขันติยมาสัพพะรูปตยมาสมโน โนคลุยถาตุเมเหอันตนาวะชเนยาถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาสวัชชาอิเมธัมมาวิญญูภาลาหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมาทินนาอหิตายะสุขายะสวัตติอถาตุเมเหอะ ปะชะเหยาถาต ยถาตุมเหอันตนาวะชเนยาถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวิญญูปัสสถาอิเมธัมมาสมัตตาสมาทินนาหิตายะสุขายะสังวัตติต อัฏฐ ตุเมเหอุปสัมปชะวิหาเรยถาติ บทที่สิบห้าบทสวดอุปเนยสูตรอุปนียติชีวิตตมะปะมายุงชลูปนีตัสสานะสันติตานาเอตังมะ พยังมะละเนเปคามโนปุญญานิกัญญากัญญิลาถสุขาวหานิอุปนิยติชีวิต ตมะปะมายังชลูปนีตัสสานะสันติตานาเอตังพยังมะละเนเปคามโนโลกามิ มิสวิสัง ปะละเหสันติเปโข โยทะกายเยนะสัญญโมวาจายะอุทาเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมโน ปะกะโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขะมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคัจฉันติธัมมจารีสัพเพสังขารานิจจาติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐานิปินทติทุกเข เอสามโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐานิปินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายะเปสติอัฏฐานิปินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยา บทที่สิบหกบทสวดอปันนกชาดกอปันนกนาเมเกอุทุติยังอาหุปฏิกาเอตทัญญายะเมทาวีตังคะเนเหยยะอปะนกังพะหุงเวสรนังยันติปภาตานิวรานิจะ อารามคุ มลุกขะเจตยานิมนุสสาพยันตันชิตา เนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมะคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติโยจะพุทธจะธัมมันจะสังฆัญจะสรณังคโตจันตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขสมุปปทังทุกขัสสะจะอติกามังอริยันจะอัตถังคิกังทุกขูปัสสมะคามิมินางเอตังโขสรนังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมะคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ บทที่สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวะคะเมยยะ นปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาตีตัมปีนันตังอปนัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นยังไม่ถึง ปัจจุบันนันจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิระอสังกุปปังตังวิธานะนุปโลหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมในปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัญเชวะกิจจมตัมปงโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคารัตเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมัตตปิงอโหรัตตะมัตตันจิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอติคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปด บทสวดพิณหาปัจเจกนะปาฐะชราธัมโมมหิชราอนาติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธิอนาติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมมหิมรณะอนาติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัมเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภโววินาภโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสโกมหิกัมมัทายโยโตกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสรโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิเราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัญเจ ปัญจเวคิตัพพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ บทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาวิญญาณคาถาทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหตุสัมเพปิปนิโนเอตวตาจะอัมหิสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภะสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุขัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภรปตาปเจกนันตยังพลังอาหารตนันตเตชนะละขังพระมิสัพโส บทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปันติฐานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมตาเนนะภวันตุปุชิตาโสถิงกะเลกโลนเตทาวิหารมัชเลเถราจมัชชานวกาจาภิกขโวสรามิกาธนปฏิอุปสากาคามาจเทสานิขมาจะอริสสลาสัมปานาภูตาภุสุขิตาภวันตุเตชยชลาภุชาเยปีจะอันทสัมภวาสเสทชาตา อัฏฐ โวปปติกาเนยานิกังธัมมวรังปฏิจจะเตสพเพปิทุกขสะกโลนตุสักขยังถาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทธาราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควาอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรขันตุสัทธัมโมสัมเพปิธัมมจาริโนวุธิงสัมปาปูเนยามะธัมเมอาริยะปเวทิเต บทที่ ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปันตินาทานคาถา ปุญญสินานิ คตัสสายานัญญานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหตุสันตานันตาปมานกาเยปิยาคุณวันตาจะ ไมหังมาตาปิตาทโยถินถาเมจาปยทิถาวาอัญเยมัจฉตะเวลิโนสตาตันถันติโลกสมิงเตภูมาจตุโยนิกา ปัญเจกัจจตุโวการา สังสารันตาภวาภเวยาตัญเยปันติทานัมเมอนุโมททันตุเตสยังเยจิมังนัปปชานันติเทวเตสัง นิเวทยุง มยาทินนานะปุญญานาอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสัทธาโหนตุอเวโรอเวลาสุขชีวิโนเขมปะทันจัสปะปะปะพนตุเตสสา สิทตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้แห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีบรรดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วก็สัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบแห่งการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์ทั้งเหล่านั้นจงสำเร็จเถิดสาธุสาธุสาธุ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดพระสูตรพระปริตรและคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุสาธุสาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์ สวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงขอ พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณจะและจะเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่เกิดอายุวรรณะสุขภาละเถิดขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวญาติท่านสาธุสาธุสาธุ